สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชม ช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ คลิปนี้จะเป็นสูตรหลัก10บนนะครับ3สูตรนะครับ เป็นสูตรเก่าที่เข้ามาทั้ง3สูตรนะครับ จริงๆที่เหลือมีอยู่4สูตรนะครับที่เข้ามานะครับที่ยังไม่ได้ลงให้ดูนะครับ ก็คือสูตร นี้นะครับที่ยังไม่ได้ลงสูตรนี้ลงไปแล้วนะครับ ลงเป็นคู่ชุด แล้วก็ สูตรนี้ผมว่าจะเปลี่ยนหลักหน่วยให้นะครับ หลัก10เข้ามานะครับที่เลข9หลักหน่วยผิดเดี๋ยว คิดสูตรหลักหน่วยใหม่นะครับสูตรนี้เดี๋ยวเปลี่ยน เรามาดูสูตรที่2ของวันนี้นะครับที่เข้ามาเหมือนกันนะครับสูตรนี้ แล้วก็สูตรที่3นะครับก็จะเป็นสูตรนี้นะครับทั้งหมดจะมี3สูตรนะครับในคลิปนี้ ก็จะมีสูตร ที่1นะครับแล้วก็สูตรนี้ที่2ที่3นะครับ จากทั้งหมด5สูตรที่เข้ามาเราลงให้ดูไปแล้วสูตรหนึ่งนะครับเหลืออยู่4สูตรส่วนสูตรนี้เดี๋ยวรอหลักหน่วยนะครับเดี๋ยวจะลงให้ เรามาดู3สูตรก่อนนะครับวันนี้ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงนะครับก็เป็นเพียงแนวทาง เท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุน สิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ <coughs> เรามาดูสูตรที่1ก่อนนะครับสูตรนี้ เข้ามาทั้งหมด19งวดนะครับทั้งหมด19งวดนะครับจะมีผิดอยู่1งวด19งวดจะมีผิด1งวดนะครับสูตรนี้เดินยาวนะครับ จากงวดแรกนะครับที่เริ่มเข้ามาออก938นะครับหลัก10คือเลข3 446นะครับหลัก10คือเลข4 095หลัก10คือเลข9 567หลัก10คือเลข6 967หลัก10คือเลข6งวดที่ผิดนะครับงวดที่6งวดที่ผิด แล้วก็จากงวดที่7มานะครับยังไม่ผิดนะครับจากงวดที่7มาก็13งวดติดนะครับยังไม่ผิด286นะครับเลข8หลัก10 391เลข9มาหลัก10 811นะครับเลข1มาหลัก10 997นะครับหลัก10คือเลข9 083หลัก10คือเลข8 893หลัก10คือเลข9 051หลัก10คือเลข5 404นะครับหลัก10คือเลข0 661นะครับหลัก10คือเลข6 994หลัก10คือเลข9นะครับ แล้วก็303หลัก10คือเลข3นะครับ งวดที่17นะครับมาต่องวดที่18งวดที่18นะครับ628หลัก10คือเลข2แล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับ395หลัก10คือเลข9นะครับ งวดนี้นะครับ0135นะครับเมื่อกี้อัดคลิปไปแล้วนะครับอัดคลิปไปจนจบแล้ว พอจะอัปโหลดลง YouTube เพิ่งมาดูนะครับว่าวิดีโอมันกลับหัวกลับหางนะครับก็เลยต้องอัดใหม่นะครับคลิปนี้ งวดนี้นะครับ สูตรนี้ได้0135ตัวไหนจะมานะครับในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2564นะครับจะมีมาหรือไม่ตัวไหนจะมา ส่วนตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับ ก็จะเป็นหลักร้อย เลขท้ายครั้งที่1บวก10ท้ายครั้งที่1เหมือนกันนะครับแล้วก็บวกหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2นะครับ ก็จะเป็น8บวก7นะครับเป็น15 15บวก5อีกเป็น20นะครับได้เลข0ตัวแรกบวก1นะครับได้1 1ตัวนี้ให้บวก2นะครับได้เลข3 3บวก2ได้เลข5นะครับ ตัวแรกบวก1นะครับแล้วก็บวก2บวก2นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ได้4 4บวก1ได้5 5บวก2ได้7 7บวก2ได้9นะครับ395งวดนี้0135นะครับจะมีมาหรือไม่ตัวไหนจะมา เรามาตามลุ้นกันต่อนะครับงวดที่20นะครับสูตรนี้ ถือว่าเดินดีนะครับ19งวดก็มีผิดงวดเดียว <coughs> แล้วก็จากที่ผิดนะครับ13งวดติดนะครับยังไม่ผิด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13นะครับสูตรนี้13งวดติดยังไม่ผิดนะครับหลังจากที่ผิดมา1งวด ต่อมาเรามาดูสูตรที่2นะครับ สูตรที่2ที่เราลงไว้ ก็คือ6 7 8 9นะครับผลรางวัลที่ออกก็คือ395ตัวที่มาคือเลข9นะครับ เลข9มาที่หลัก10สูตรนี้ทั้งหมดเข้ามา1 2 3 4 5 6 7 8 9ทั้งหมด9งวดนะครับที่เข้ามางวดแรกที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออก083นะครับ ดูคร่าวๆนะครับ9บวก7เป็น16 16บวก2เป็น18นะครับได้เลข8เพิ่มไปทีละ1แต้ม4ตัวก็8901นะครับตัวที่มาคือเลข8งวดที่2 4บวก2เป็น6บวก2เป็น8นะครับ8901ออก893นะครับหลัก10คือเลข9งวดต่อมา3บวก7เป็น10บวก5เป็น15นะครับ5 6 7 8ออก051ตัวที่มาคือเลข5งวดต่อมา8บวก1เป็น9 9บวก8เป็น17นะครับ7 8 9 0นะครับออก404เลข0มาหลัก10 0บวก1บวก5นะครับเป็น6 6 7 8 9นะครับ ออก6 6 1ตัวที่มาคือเลข6 7บวก3บวก6นะครับเป็น16 6 7 8 9ออก9 9 4ตัวที่มาคือเลข9หลัก10 9012นะครับออก303ตัวที่มาคือ เลข0 0123นะครับออก628ตัวที่มาคือเลข2หลัก10งวดที่ผ่านมานะครับ6 7 8 9ออก395ตัวที่มาคือเลข9ของงวดวันที่17มกราคมที่ผ่านมานะครับเรามาดูงวดนี้นะครับ งวดนี้8บวก8เป็น16นะครับโทษที8บวก8เป็น14บวก5เป็น19นะครับ8บวก6เป็น14นะครับ14บวก5เป็น19ได้เลข9เพิ่มไปทีละ1แต้มนะครับ9012เรามารอลุ้นผลนะครับของงวดวันที่1กุมภาพันธ์2564นะครับ จะเดินต่อหรือไม่จะมีมาหรือไม่นะครับสำหรับสูตรนี้ เรามาลุ้นกันตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกัน นะครับ ก็จะเป็นหลักหมื่นนะครับหลักหมื่น บวกด้วยหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1แล้วก็หลักสิบเลขหน้า ครั้งที่1เหมือนกันครับอันนี้หลักร้อยนี้หลักสิบของเลขหน้าครั้งที่1นะครับ หลักหมื่นคือเลข8นะครับ รางวัลที่1ก็คือ3 8 4 3 9 5นะครับหลักหมื่นคือเลข8หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1คือเลข6 6 5 3นะครับหลักสิบคือเลข5 6 5 3เป็นเลขหน้าทั้ง2หลักนะครับหลักร้อยกับหลักสิบ เรามารอลุ้นนะครับงวดนี้จะเดินต่อหรือไม่ เรามาดูสูตรที่3นะครับที่เข้ามาเหมือนกันจากงวดที่แล้ว สูตรนี้ก็เข้ามาพร้อมกันนะครับกับสูตรที่2เมื่อกี้นี้นะครับจากงวดที่ออก083นะครับทั้งหมดก็9งวดติดยังไม่ผิดนะครับสูตรนี้ งวดแรกนะครับงวดแรก9บวก9เป็น18 18บวก9เป็น27 27บวก5เป็น32 32บวก3เป็น35นะครับ ได้เลข5สูตรนี้ เพิ่มไปทีละ1แต้มนะครับ5 6 7 8เหมือนกัน ตัวที่มาคือเลข8งวดต่อมา6 7 8 9นะครับออก8 9 3ตัวที่มาคือเลข9งวดต่อมา2 3 4 5นะครับออก0 5 1เลข5มา งวดนี้404เลข0มา งวดนี้ออก6 6 1นะครับตัวที่มาคือเลข6 9 9 4นะครับหลัก10คือเลข9 303นะครับหลัก10คือเลข0 6 2 8เลข2มาหลัก10งวดที่ผ่านมานะครับที่เราลงไว้นะครับ7890ของงวดวันที่17มกราคมที่ผ่านมาออก395นะครับ ตัวที่มาคือเลข9นะครับ ก็เข้ามา9งวดติดต่อไปของงวดนี้นะครับ ของงวดนี้3บวก3เป็น6 6บวก3เป็น9 9บวก3เป็น12 12บวก5เป็น17นะครับได้เลข7เพิ่มไปทีละ1แต้มก็เป็น7890นะครับ1กุมภาเรามารอลุ้นนะครับว่าตัวไหนจะมาจะมีมาหรือไม่นะครับ ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับ ก็จะเป็นหลักร้อยบนนะครับหลักร้อยบนคูณด้วย3นะครับหรือว่าบวกกัน3ครั้งนะครับหลักร้อยบน และก็บวกด้วยหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1นะครับก็คือเลข3แล้วก็หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2นะครับก็คือเลข5นะครับ ร้อยท้ายครั้งที่2ออก5 6 6หลักร้อยคือเลข5นะครับ3ตัวท้ายครั้งที่2นะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับว่าจะเดินต่อไหมสำหรับ สูตรนี้หลัก10บนนะครับ ทั้งหมดรวมในคลิปนี้ก็จะมี3สูตรถ้าเราเอา3สูตรนี้มาลองเทียบกันดูนะครับเทียบชนกันดู ว่าจะมีตัวไหน ทั้ง3สูตรนะครับ เทียบชนกันแล้วจะมี เลข0นะครับที่มีทั้ง3สูตรนะครับที่ติดมา3สูตรก็จะเป็นเลข0รองลงมาก็จะเป็นเลข1นะครับ2สูตร รองลงมาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเลข9นะครับ2สูตร ที่ชนกันทั้ง3สูตรเลยก็เป็นเลข0ตัวรองก็คือ1กับ9นะครับจะมีตัวไหนมาหรือไม่นะครับในงวดของวันที่1กุมภาพันธ์นะครับ สำหรับสูตรที่เหลือนะครับก็คือสูตรนี้ 6 7 8 9 เหมือนกันนะครับเข้ามาที่เลข 9 แต่ว่าหลักหน่วยนี้ผิดนะครับเดี๋ยวจะคิดสูตรหลักหน่วยเปลี่ยนสูตรหลักหน่วยให้นะครับ เดี๋ยวรอติดตามในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับจะเป็นไปได้ไหมครับเลข0จะมาไหมในงวดต่อไป เดี๋ยวตอนท้ายๆใกล้ๆเราค่อยมารวบรวมกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเป็นตัวไหนที่เป็นตัวเด่นแต่ถ้า3สูตรนี้ก็จะเป็นเลข0ที่เป็นตัวชนนะครับ ส่วนจะมาไม่มาอันนี้เราก็ไม่ทราบนะครับท่านผู้ชมก็ต้องวิเคราะห์ข้อมูลนะครับก่อนที่จะนำไปใช้ เพราะว่าอนาคตเราไม่ทราบว่าผลรางวัลจะออกอะไรมันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ